ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่ง งามมาก ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่ง มากินต่ออีกรอบเช้าค่ะ จ้ะเก็บรวมๆกัน ลวกกินกับน้ำพริก สวัสดีค่ะ หน้าเจอกันใหม่นะคะ รับชมให้ด้วยจ้า ใช้ทอดไข่เนาะ อร่อย ทอดไข่ชะอมไข่ทอด เพราะว่าดูเยอะอยู่ เยอะเยอะเยอะ สวัสดีค่ะ เก็บชะอมจ้า ใช้มือเด็ดนะคะเพื่อนๆ ออกยอดดีค่ะ เอาข้างล่างก่อนเนาะ ใช้ทอดไข่เนาะ อร่อย ทอดไข่ชะอมไข่ทอด น้ำ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นะครอบครัวเล็กๆ ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่งเอาไม่ถึง คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะจ้ะเก็บรวมๆกัน ลวกกินกับน้ำพริก มีนี่ด้วย นี่ด้วย เห็นไหมคะ หมากสีดา หมากสีดา งามมาก ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่ง เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่ง เก็บชะอมกินกับน้ำพริกก่อน เมื่อวานนี้ตำน้ำพริกไว้ ครึ่งหนึ่งจ้า ข้างล่างก่อน ข้างบนค่อยเอาเดี๋ยวดูหน้าคนเก็บหน่อย ดูหน้าคนเก็บหน่อยจ้า ว่าจะไม่เก็บอย่างเดียวนะวันนี้ว่าจะเก็บสองอย่าง นี่เห็นไหมได้มาแล้ว ขนาดเก็บครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยมาเก็บอีกครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีก ออกยอดดีค่ะ ใช้มือเด็ดนะคะเพื่อนๆ งามเลยค่ะเพื่อนๆนานๆออกมาดูทีก็ งามงาม ไม่ต้องเยอะ เก็บชะอมนะคะ ใช้ทอดไข่เนาะอร่อย ทอดไข่ชะอมไข่ทอด อ่างเลย นี่ด้วยเนี่ยไม่ต้องบอกคงจะรู้อะนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ย ใช่ ไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกเพื่อนๆมัวแต่ <laughs> นี่เหรอ เยอะไหมคะเยอะไหม ใช้มือเด็ดนะคะเพื่อนๆยอดเลยแตก วันนี้หาคอนเทนต์หน่อย หาคอนเทนต์ส่งพี่มักหน่อยนึงอุ้ย ใช้มือเด็ดนะคะเพื่อนๆ งามเลยค่ะเพื่อนๆนานๆออกมาดูทีก็ งามงาม งามเลยค่ะเพื่อนๆนานๆออกมาดูทีก็ งามงาม มาเก็บชะอมกัน ใครอยากได้มั่ง เพื่อนๆอยากได้ไหมจะเก็บไปเผื่อ เพราะว่าดูเยอะอยู่เยอะเยอะเยอะ ฝรั่งจ้ะ สีดา สีดาฝรั่ง มีเหมือนกันเด้อเพื่อนๆฝรั่ง ใช้ทอดไข่เนาะ อร่อย ทอดไข่ชะอมไข่ทอด แบบบ้านๆเลยค่ะ ใช้มือจ้า ยอดกำลังแตก เก็บบ่อยค่ะ เก็บบ่อย สวัสดีค่ะ เก็บชะอมจ้า ผักปัง แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะจานหนึ่ง นี่นะคะ นั่นอยู่สูง อยู่สูงมาเก็บชะอมกัน ใครอยากได้มั่ง เพื่อนๆอยากได้ไหม จะเก็บไปเผื่อ สวัสดีค่ะ เก็บชะอมจ้า เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เลย นี่ด้วยเนี่ย ไม่ต้องบอกคงจะรู้อะนะ สีดา เห็นไหมคะ สองผักรวมกันก็เยอะแล้วค่ะ ผักอะไรเอ่ย ผักชะอม เอาข้างล่างก่อนเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ หน้าเจอกันใหม่นะคะ รับชมให้ด้วยจ้า งามมาก ใช้มือเด็ดนะคะเพื่อนๆ มาเก็บชะอมกัน ใครอยากได้มั่ง เพื่อนๆอยากได้ไหม จะเก็บไปเผื่อ ไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกเพื่อนๆมัวแต่ <laughs> นี่อยู่ เยอะไหมคะ เยอะไหม สวัสดีค่ะ หน้าเจอกันใหม่นะคะ รับชมให้ด้วยจ้า เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องเยอะ เก็บชะอมนะคะ เพราะว่าดูเยอะอยู่ เยอะเยอะเยอะ ยอดเลยแตก วันนี้หาคอนเทนต์หน่อย หาคอนเทนต์ส่งพี่มักหน่อยนึง อุ้ย จ้ะ เก็บรวมๆกัน ลวกกินกับน้ำพริก